สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel นะครับห่างหายกันไปนานสักระยะหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ราคากุ้งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมเราจะมาคุยกับเกษตรกรรายย่อยนะครับผมซึ่งทางเขาเนี่ยมีวิธีการปรับตัวนะครับในช่วงที่ราคากุ้งไม่ค่อยดี แล้วก็ต้นทุนการผลิตสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะครับมาช่วยลดต้นทุนการผลิตในด้านพลังงานนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถช่วยลดได้ รวมถึงนะครับในช่วงที่ไม่ได้เลี้ยงกุ้ง ก็จะมีการปรับตัวในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชนิดอื่นๆนะครับอย่างปลานิลแล้วก็ถือโอกาสในการบำบัดบ่อไปด้วยเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวเราไปพบกับทางเกษตรกรครับผู้ใหญ่วุฒิแห่งปากพนังกันนะครับผมเดี๋ยวติดตามผมมาได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางผู้ใหญ่วุฒินะครับหรือคุณชิรวุฒิฝอยทองนะครับก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านในแถบบางพระนะครับผมตำบลปากแพรกที่ปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ตำบลปาก ครับสวัสดีครับ
ก็จากที่ตรงนี้คืออยากให้ผู้ใหญ่แนะนำตัวนิดนึงครับผมว่าเราเลี้ยงกุ้งชื่ออะไรแล้วเลี้ยงกุ้งมานานแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายเชื้อขวยทองนะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลแพรกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเลี้ยงกุ้งมาประมาณ
อ่า
6-7 ปีแล้ว
ครับก็เป็นเลี้ยงกุ้งขาวเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือปัญหาที่เราเกิดขึ้นที่เรารู้กันก็คือเรื่องของตัวราคากุ้งมันต่ำแล้วก็ ต้นทุนการผลิตมันสูงต้นทุนการเลี้ยงมันสูง
ครับครับ
ผู้ใหญ่ก็เลยต้องหยุดเลี้ยงกุ้งต้องเล่าให้ฟังนิดนึงตรงเนี้ยฮะว่าเราทำไมถึงเราปัญหาที่เราเกิดกับเรา
คือ ปัญหาเรื่องกุ้งคือกุ้งราคามันตกต่ำเนาะทีนี้เราต้อง ใช้พลังงานทดแทนให้ถูกต้องจากบ่อพักว่างๆไงแล้วก็มา เลี้ยงปลาเพื่อบำบัดน้ำ
อืม
รอเพื่อที่จะปล่อยกุ้งรอบต่อไป
ครับ
เนี่ยเราเลี้ยงปลาในบ่อพักน้ำแล้วก็ใช้ออกเนี่ยตีน้ำแล้วก็เอาน้ำสะอาดเนี่ยไปเลี้ยงกุ้งต่อ
ครับ ตรงนี้คือก่อนที่เราจะมาเลี้ยงคือเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงปลาเนี่ยการเลี้ยงกุ้งของผู้ใหญ่เนี่ยแนวทางการเลี้ยงของเราเราเลี้ยงแบบยังไงความหนาแน่นเป็นยังไงเรื่องของตัวแนวทางว่าเราเลี้ยงแบบไม่ได้บ่อไม่ได้ใหญ่มากนักก็จะเหมือนกับเป็นบ่อขนาดเล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
คือเลี้ยงว่าอัตราปล่อยก็คือส่วนมากก็ ไร่ละ ไม่เกินแสน
อืม
ไม่เกินแสนตัวครับ
ครับไม่เกินแสนตัว
ครับ
แล้วก็เรื่องผลการเลี้ยงของเราเป็นไงบ้างครับก่อนที่เราจะหยุดเลี้ยงเนี่ย
คือ ช่วงเลี้ยงก็ ถ้าราคาไม่ตกต่ำก็ไปได้เพราะว่าต้นทุนเราเลี้ยงแบบครอบครัวเนาะ
อืม อา
ว่างๆครอบครัวไม่ต้องจ้างอะไรทั้งเยอะแล้วก็มีเวลาว่างก็ทางครอบครัวก็ผลัดเปลี่ยนเวียน
ครับ
ดูแล
ครับแนวทางการเลี้ยงของผู้ใหญ่เนี่ยก็คือเราเลี้ยงแบบยังไงครับธรรมชาติใช้จุลินทรีย์หรือว่าเรามีการใช้เรื่องของตัวเทคนิคอะไรเทคโนโลยีอุปกรณ์อะไรมาเลี้ยงมาช่วยไหม
คือช่วงน้ำเนี่ยสำคัญถือว่าปัจจัยกับค่าออกซิเจนเนี่ยคือถ้าเราน้ำเนี่ยเราทำยังไงก็ได้คือหนึ่งต้องสะอาดเนาะเลี้ยงกุ้งต้องสะอาดถ้าน้ำเอามาจากน้ำแม่น้ำลำคลองต้องมาพักให้มันตกตะกอนแล้วมีปลาตัวบำบัด พอมีปลาบำบัดแล้วก็เรามาเลี้ยงในบ่อเลี้ยงกุ้งแบบพัฒนาต้องใช้เนี่ยการเปลี่ยนต่างๆตั้งแต่ค่า pH ค่าอัลคาไลน์สีน้ำและก็จุลินทรีย์เนี่ยปัจจัยสำคัญ
อืม น้ำในแถบเนี้ย เป็นน้ำกร่อยเปล่าครับ
น้ำกร่อยความเค็มต่ำ
ความเค็มต่ำอืมตรงนี้คือเราแล้วน้ำจากบ่อของผู้ใหญ่เราเอามาจากแม่น้ำ
จากแม่น้ำ
แล้วก็ลงมาบ่อพักนี่
บ่อพัก
เราทำอะไรกับน้ำที่ลงบ่อพักมั่งครับ
คือน้ำมันถ้าเอาขึ้นมาบ่อพักหนึ่งต้องดึงข้าวมาแล้วก็ ใช้ด่างทับทิม
อืม
เพื่อปรับสภาพน้
อันนี้เราใช้ด่างทับทิมลงในนี้เลย
ำลงในน้ำแล้วก็ตีน้ำ
อืม
เพื่อบำบัดเพื่อคือ ด่างทับทิมเพื่อปรับความเป็นกรดเป็นด่าง
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราลงด่างทับทิมเสร็จแล้วเนี่ยเราทำยังไงต่อกับน้ำครับ
คือลงทับทิมฟอกน้ำให้น้ำมันสะอาดก่อนถ้าทำแล้วก็คือพอเมื่อน้ำสะอาดเช็คดูน้ำสะอาดแล้วก็เอาไปลงบ่อกุ้งเพื่อเลี้ยงรอบต่อไป
อืม ครับก็คือว่าเราพอหลังจากทำใช้ด่างทับทิมเนี่ยทำความสะอาดคือฆ่าเชื้อในน้ำด้วยฟอกน้ำให้สะอาดก็เอาน้ำมาลงบ่อทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
ครับเรื่องของตัวลูกกุ้งเราเลือกยังไงครับลูกกุ้ง
ลูกกุ้งเอาที่พันธุ์โตไวเนาะพันธุ์โตไวเพราะว่าเราเลี้ยงกุ้งในพื้นที่น้ำกร่อยเนี่ย ต้องหนึ่งต้องสายพันธุ์ต้องโตไว
เพราะว่าทำไมถึงต้องโตไวต้องรีบ
โตไวเพราะว่าคือไม่เหมือนน้ำเค็มเพราะว่าน้ำเค็มเนี่ย เราเลี้ยงได้ถึงประมาณ 3-4 เดือนแต่ความเค็มต่ำเนี่ยมันค่าของแร่ธาตุต่างๆมันน้อยกว่าน้ำเค็มเลี้ยงได้ประมาณ2 เดือนเต็มที่
2 เดือนเต็มที่ก็เลยก็ต้องรีบจับ
ต้องรีบจับ ครับ
อืมครับแล้วเรื่องของอย่างงี้เราเติมแร่ธาตุระหว่างเลี้ยงไม่ได้เหรอครับถ้าแบบ
ได้คือช่วงเลี้ยงนั้นคือเราไปมองตัวกุ้งว่าต้องเติมแร่ธาตุอะไรบ้างหนึ่ง มันลอกคราบบ่อยไหม
อืม
สีน้ำเป็นยังไงค่าออกเป็นยังไงต้องดูเยอะ
อืม อืมๆครับตรงนี้คือแล้วเรื่องของตัว เราต้องรีบจับเนี่ยหมายความว่าเราเลี้ยงกี่วัน
คือมันดูที่จังหวะเพราะว่า หนึ่งถ้าว่ามันเกิดโรค หรือมันมีปัญหา เราต้องจับ ถ้าเราฝืนเรา สู้ต่อไปอาจจะไม่ได้เลยถ้าเราสู้ได้เราก็เอาแต่ถ้าเรา สภาพกุ้งอะไรมันยังสมบูรณ์เราก็เดินต่อ
อาโรคที่เจอเนี่ยคืออะไรครับที่เจอส่วนใหญ่ที่มีปัญหา
คือปัญหา โรคขี้ขาวนะ
อืม
ขี้ขาวเยอะเพราะว่าขี้ขาวเยอะมันไปมองหนึ่งก็อาจจะน้ำบ้าง นะน้ำบ้างสองอาจจะว่าคือช่วงนี้เราไปมองว่าคือ บ่อบ้างเชื้อบ้างมันมองหลายด้านแล้วก็อาหารบ้างมันมองหลายด้านครับ
อืม แล้วผู้ใหญ่เอาอยู่ไหมหรือจัดการยังไง
ก็หนึ่งต้องคุณ เรียกว่าคือคุณภาพน้ำเนาะสำคัญ นะน้ำต้องมีความสีความโปร่ง ต้องมาก่อนนะแล้วก็สองคือเรื่องอาหาร ต้องเลือกอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็ให้พอเหมาะ ไม่ให้เกินมากเกินไปให้มันพอดีพอดีกับ อัตราเริญเติบโตของกุ้งอย่าปล่อยอาหารเยอะ
ครับ ก็คือเช็คยอให้แม่น
ให้แม่นครับต้องแม่นครับ
ครับอาหารก็ต้องให้แบบไม่มากเกินไป
ครับ
ทำน้ำให้แบบว่าโปร่งหน่อย
ครับ
ลดความเข้มของน้ำลง
ครับ
ครับตรงนี้พอเราเลี้ยงเนี่ยของผู้ใหญ่เนี่ยเลี้ยงกี่วันจับนะ
ประมาณไม่เกิน60วัน
ไม่เกิน60วัน
60วัน
ไซส์ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้า60วันนั้นอยู่ที่ประมาณ70ตัว
70ตัวก็ได้60วันก็คือเราเลี้ยงสายพันธุ์ที่ค่อนข้างโตเร็วหน่อย
ครับ
อืมครับถือว่าฝีมือใช้ได้ฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วต้นทุนที่เราเลี้ยงอะอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับตอน
ครับ ต้นทุนช่วงนี้นะประมาณ1
อืม
กิโลเนาะ1 กิโลคือกุ้ง1 กิโลนะคือต้นทุนอยู่ประมาณ115 บาทช่วงนี้15 บาท
อืม70ตัว115บาทต้นทุน
ไม่ต้นทุนนะครับต้นทุนแต่ราคามันอยู่ที่ท้องตลาด
อา อาตรงนี้คือต้นทุนไม่เป็นไรเราเพราะตอนนี้ต้นทุนมันสูง
ครับ
ทั้งค่าไฟฟ้าที่มันเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็เรื่องของตัวค่าอาหารการจัดการอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นตรงนี้ในเรื่องของตลาดที่เราส่วนใหญ่ก็คือเราจะเป็นเราขายให้กับทางพวกพ่อค้าแม่ค้า
แม่ค้าที่ในอำเภอเนี่ยครับ
ในอำเภอเนี่ยแหละอืมครับตรงนี้คือพอต้นผู้ใหญ่ตอนนี้ก็ผู้ใหญ่วุฒิก็หยุดเลี้ยงกุ้งมา2เดือนแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้เราปรับตัวก็คือว่าเรามาเลี้ยงปลา
คือ บ่อพักก็ว่างๆก็เนี่ยมันลงปลากระชังเนี่ย
อืม
ที่บ่อที่ว่าจะเตรียมก็กำลังเตรียมอยู่เหมือนกันแต่ว่า ดูราคาก่อนเนาะ
อืมลงปลาเป็นไงบ้างครับเรื่องของตัวการเลี้ยงอะไรต่างๆ
คือการลงปลาเนี่ย ถ้าว่าแม่ผมมีอยู่5 บ่อเนี่ยผมลงปลาไปสัก2 บ่อเพื่อนี่บางครั้งก็บำบัดน้ำ
ครับ
บำบัดพื้นบ่อให้บำบัดพื้นบ่อ
ครับ อืม
คือจากเราเลี้ยงกุ้งมาหลายๆปีก็ให้ปลาเนี่ยช่วยเคลียร์บ่อให้หน่อยแล้วก็ สามารถเลี้ยงกุ้งรอบต่อไปได้
ก็คือว่าระหว่างที่รอที่ว่ากุ้งราคาไม่ค่อยดีเลยเนี่ยไปต่อไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนมาเลี้ยงปลาในบ่อบำบัด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บ่อที่เลี้ยงกุ้งอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีด้วย
ดีด้วย
แล้วก็เราถือว่าโอกาสได้เป็นโอกาสในการพักบ่อไปด้วยบำบัดไปด้วยแล้วก็เรายังมีรายได้จากปลาบ้างถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากแบบกุ้ง
ฮะ ครับ
ก็ถือว่าพอไปได้
พอไปได้ทีนี้เอาพอเอาพลังงานทดแทนมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ก็ของผู้ใหญ่ก็คือเราใช้โซลาร์เซลล์ด้วยกับเครื่องตีน้ำพวกนี้ทั้งหมดในฟาร์ม
ครับ นั่นแหละนั่นแหละ
ก็คือเท่ากับว่า เราก็ ในการเลี้ยงปลาเราก็ใช้ได้ออกซิเจนจากตรงนี้ทำให้ปลาโตเร็วมากขึ้นเราก็ใช้โซลาร์เซลล์ด้วย
ครับใช่ ครับ
ก็คือเหมือนกับเราพ่วงในการใช้ประโยชน์กัน
ครับ
ตรงนี้คือเราเน้นในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของพลังงานเนาะ
ปลานะ
อืม ปลาเป็นไงบ้างครับเราเลี้ยง
ปลาช่วงนี้ตลาดก็ไปได้เพราะว่ามันต้นทุนอยู่ที่ว่ากิโลละ45
เป็น
บาท ตอนนี้ราคาก็65 บาท
ราคาปากบ่อก็ถือว่าโอเคอยู่ 60-65 บาท
โอเค การจับอะไรจัดการให้ถ้าว่าเราเลี้ยงมา ตัว1 กิโลกว่าๆแล้วก็แม่ค้ามาซื้อปากบ่อหมด
ครับผมก็ถือว่าเป็นการปรับตัวของเรา
ครับ
เนาะรอนะผู้ใหญ่นะเป็นกำลังใจให้สำหรับการเลี้ยงก็เดี๋ยวรอกุ้งราคาที่แบบดีกว่านี้ค่อยมากลับมาเลี้ยงกุ้งอีก
ครับแต่ในหมู่บ้าน ลูกบ้านเหมือนหลายๆคนเลยก็รออยู่นะรอราคากุ้งเหมือนกันก็ตากบ่อตั้งไว้นั้นแหละ
ก็คือถือว่าบำบัดบ่อไปแล้วกันรอ
ครับ
นะครับผมสุดท้ายผู้ใหญ่มีอะไรอยากจะฝากกับเพื่อนเพื่อนร่วมอาชีพของเราบ้าง
ก็ เนาะเพื่อนอาชีพ ด้านประมงเนาะคืออดทนหน่อยช่วงนี้เพราะว่าผมก็มีความอดทนทุกๆคนนั่นแหละรอจังหวะโอกาสอย่าเพิ่งท้อแท้นะอย่าเพิ่งท้อถอยเพราะว่า พูดตรงๆว่าคือมันมีโอกาสแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่นี่เราในฐานะที่เรา ประมงด้วยกันนะอาชีพเลี้ยงกุ้งด้วยกันเนี่ยต้องอดทนและก็ คิดและก็ ทำและก็อะไรก็ต้องรอบคอบหน่อยเพราะว่ามันผันผวนเยอะเนาะตรงนี้ก็รอโอกาสแล้วกันนะขอให้กำลังใจชาว เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทุกท่านครับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ถือโอกาสบำบัดบ่อไปเที่ยวก่อนใครที่มีเงินเยอะก็ไปเที่ยวก่อนนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ครับบำบัดบ่อเลี้ยงปลาไป <laughs> ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่วุฒิคุณเชยวุฒิฝอยทองนะครับผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่ ปากแพรกปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชขอบคุณครับผู้ใหญ่วุฒิครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ